สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนาเฉียกเช่นเดิมเด้อมาอัปเดตกับข้าว ยามเช้าๆอ่ามาเบิงมาเบิงมาเบิงกับข้าวยามเช้าแซ่บๆของผู้บ่าวยามสำราญอืม อันนี้เป็น กับข้าวอ่าที่มาจากโรงอาหารเด้อนี่ ผัดหน่อไม้ใส่หมูอืมเอ๊ะหมูคือไก่วะ อ่ะไม่บ่บ่หมูกับไก่ล่ะเออ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวหนึ่งกระสอบห้าบาทอืม อันนี้คือ signature เด้อ signature นี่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 อ่าอ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ ไข่เจียวอืม มันมีสูตรมันมีสูตร ไข่เจียว เอาข้าวใส่เออ นี่น้ำมัน โอ้โหตั้งมา ร้อนแล้วล่ะ อืมนี่คือสูตรของมันเลย สูตรใครสูตรมันไม่ว่านะอันนี้ไม่ใช่สูตรผมนะ สูตรนี้นี่โอ้โหมันมันมันอ้างไม่ได้ดิสูตรโอ้โหอยู่สูงเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สูตรของ ของเจ้าของนายเลย อืม นี่ นี่คือไข่ผสมข้าว อืม ผมเชื่อว่าใครก็เคยกิน แล้วก็หลายหลายคนก็ไม่เคยกิน บางบางคนก็คิดว่าเอ้ยมันทำได้เหรอเออก็ว่ากันไปโอเคเดี๋ยวมาว่ากันใหม่ โอเคเลยมามามาหลังจากเรียบร้อยแล้วไม่ โอ้ย อ่ะว่ากันไป แซ่บๆสไตล์ใครสไตล์มันสไตล์ไป สไตล์ไผ่สไตล์มันอืมอ่ะขออยากฟื้น อืม ฟับ นี่อ่ะแป๊บนึง โอเคครับมาต่อต่อต่อ จัดกับข้าวขึ้นโต๊ะเรียบร้อยมามามาจัดกับข้าวขึ้นโต๊ะเรียบร้อยพร้อมกินสับสับ ครับผม นี่ มา จัดให้ใกล้ๆเลย อืม แจ่วแล้วก็ปลาดุกอืมปลาดุกเหลือจากเมื่อคืนที่กินบ่เบิดอืมเขาก็มากินตอนเช้าก็ได้ครับผม ทีเด็ด signature ของเช้านี้ก็ต้องขออนุญาตใช้คำว่า ไข่เจียวอืม ไข่เจียวใส่ โอ้โหมันก็หลายอย่างเหมือนกันอ่ะอ่า แซ่บสไตล์เราเอาง่ายว่า ชอบแบบไหนเราก็ตามนั้นเลย นี่ อ่ะโอเคครับโอเคโอเค ขอบคุณหลายๆอ่าผู้ใดที่เบิ่งจบ ขอบคุณครับ